ต้มต้มต้ม
นั่นนั่นยังบ่ทันได้
เต้ามันหน่อยยังมา
ขออนุญาตรบกวนนี่เด้อ ขออนุญาตรบกวนหน่อย ทำอะไรกันครับ เฮ็ดหยัง
เอาบุญแอลค่ะ
งานหยังเพิ่นนี่
งานแต่ง
ป่
หารถมาให้แน่ไว้งานแต่ง
ป่โอ้ เมียครัวนี่เมียครัวนี่หลายเนาะ
ขายเนี่ยอยู่ค่ะบ้านบ้านใหญ่
เบิ่งแผนกซอยก็มี
ไปไหวก่อนไปมาหาคนมาบ่แล้วง่าย เอาไปล้างตัว
มาในพวกโอ้อันพงนั่น
เอาอะไร
รัดว่าพี่น้องพอดอยู่
อะไรก็บอกมาเลยสิ อยู่ไหนบีอยู่ไหน ใส่บีอยู่ใส่ ยุด
พี่พี่พี่
เอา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  เอาทำอะไรทำอะไรเนี่ย
ก้อยก้อยก้อยมาเด้อค่ะกินก้อย
โอ้ ตาย เป็นตาแสบแท้ ฝีมือมาตรงว่างเลยเนาะ เอ้ยวี่เข้าไปเรื่อยๆ เอาผัก
หอยหอมแดง
หอม โอ้ จับมาที่ละ อ่าว่างได้อ่ะโอเค นะครับเพิ่นคิดก้อยครับนี่
รถสิบล้อเด้อบอกเพิ่นแน่
เออบ่ผิดดอก ใส่หลายแสบหลาย ซอยขาดอยู่ถ้าบ่ซอยก็ต้มก่อนก็ได้ตัวน่ะสาว แม่นบ่ล่ะต้มบ่ซอยก็ต้มก่อนมันสุกก่อนมาซอยก็ได้ ถ้าเจะถนัดตัวใด แล้วแต่เด้อบ่ได้กรีดเด้อนี่เด้ออย่าว่ากรีดเด้อ เมียเมียครัวสีดาวเด้อนี่ เพิ่นสารวนแฮงเย็นนี่ งานแต่งครับมืออื่นมีรถแห่พร้อม บัตรของเรา เบิ่งแต่เพิ่น ขางัวเพิ่นสารวนกันอยู่ นี่ครับน้ำแข็งมันก็มาส่งแล้วครับนี่ นี่ครับส่งน้ำแข็ง
นี่นี่นี่นะโหอยู่ในนี่อยู่ในนี่
บางที่ต้ม นี่กะทิต้ม เอาไปที่พุ่นเอ้ย เอาอะไร เอาไม่เนี่ยแนวคนเขาแนวคนเขาน่ะ อ่ะ
ไหนล่ะเอาบ่ได้แล้ว
แผนกห่อเขาก็มี อย่างอะไรจ๊ะ
เอานี่ออก เปิดเอาหอมเปิดเอาหอม ถือไว้ก่อน
บ้านที่นี่
ยาวโอ้ยโอ้ย นี่ไป
อ่า นี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เด้อ
ยังล่ะ
บอก บอกเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
ว่าเนี่ยมีทาน มีกาว่าเปลี่ยน
โอ้ยของแท้เท่านั้นนั่นโอ้
อย่ามาอันนี้นะ
ของแท้เท่านี่ งานแรกมั้งนี่เห็นกำลังเห็นนี่
โอ้ยกับบุญรัตเนาะบุญรัต บุญรัตตัวจริงนะนี่ไม่ใช่บุญรัตนะ
คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยครับเด้อ
แม่ครัวแม่ครัวไผอันขายบินนี่ไผ
กันพอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่เขามารับชม